สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มีกันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาดูวิธีการเล่นกิจกรรมใหม่แล้วกันซึ่งกิจกรรมนี้ครับมันได้ทั้งโปเกมอนเทพ พวกชุดแฟชั่นแล้วก็ไอเทมอื่นอีกมากมายเลยนะครับก็อย่ามาดูกันในคลิปนี้ได้เลยก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับมี 15 กรกฎาคมถึง 31 นะฮะ สิงหาคมเท่านั้นนะครับผม รายละเอียดการเล่นเนี่ยให้เข้ามาที่เพจ Poke Saga นะครับแล้วมันจะมีลิงก์ใช่ไหมฮะ ลิงก์กิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะกดเข้าไปในลิงก์กิจกรรมนะครับซึ่ง ในส่วนนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ ในส่วนของผู้เล่นใหม่เนี่ย จะได้ในส่วนของโปเกมอนเทพฟรีนะครับ แล้วก็ได้ชุดแฟชั่นฟรีแล้วก็ได้ของรางวัลตามเลเวลที่เราทำได้นะครับในส่วนของผู้เล่นหน้าเก่านะครับ จะไม่ได้โปเกมอนเทพนะครับแต่นะครับจะได้ในส่วนของไอเทมต่างๆที่คอย ช่วยเหลือนะครับโปเกมอน เทรนเนอร์นะครับหน้าใหม่นะครับผมก็อย่ามาดูกันนะครับว่าไอเทมต่างๆแล้วก็โปเกมอนเทพอย่างเงี้ยนะครับมันจะ มีเงื่อนไขในการได้มาอย่างไงนะครับผมก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจอยู่นะฮะแต่หลายๆคนก็ได้รับกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับต่อผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ อันดับแรกเลยกดเข้ามาที่ลิงก์นะฮะลิงก์กิจกรรมนะครับ เนี่ยพอเรากดเข้ามาครับมันก็จะมาที่หน้าต่างหน้านี้ครับก็ต้อนรับวันหยุดฤดูร้อนนะเทรนเนอร์มารวมตัวกันนะครับกิจกรรมอย่างที่ผมบอก 15 กรกฎาคมนะครับถึง 31 สิงหาคม มันจะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันก็คือ ฉันเคยเล่นเกมนี้นะครับกับฉันไม่เคยเล่นเกมนี้ผู้เล่นใหม่นะครับที่เซิร์ฟ626 เป็นต้นไปนะครับให้เลือกฉันไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับส่วนผู้เล่นเก่านะให้เลือกฉันเคยเล่นเกมนี้ก็คือตั้งแต่เซิร์ฟ625 ลงมานะ อย่างผมเองเนี่ยผมเคยเล่นแล้วใช่ไหมผมก็จะเลือกอันแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงเนี่ยมันจะเป็นตารางนะครับ หน้าต่างเชิญผู้เล่นใหม่นะครับก็เดี๋ยวเราทำการล็อกอินเข้าไปนะ ก็เป็น ID หลัก ID เก่านะครับ เพื่อช่วยผู้เล่นใหม่นะครับอันนี้ โอเคเดี๋ยวล็อกอินก่อน โอเคครับตอนนี้ผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะก็เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเขาจะให้เราทำการนะครับเลือกโปเกมอนนะครับ3ตัวด้วยกันนะครับ จากที่ตัวเกมแนะนำให้มานะครับ ถามว่า ตัวละครนะครับโปเกมอน3ตัวนี้เลือกทำไมนะครับเลือกนะครับให้กับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่เอาโค้ดนะครับรหัสเชิญของเรานะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ก็คือเหมือนเอาโปเกมอนเทพครับให้ผู้เล่นใหม่เนาะ ก็คือเหมือนช่วยเหลือกันนะครับ ผมก็จะเลือกตัวโหดๆแล้วกันนะก็จะมีมิวทูเกราะแล้วก็ คริสตัลโอนิกนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็น มาเกียน่าไหมจิตวิญญาณอะไรสักอย่างนึงเนาะตัวนี้มันจะหายากนะครับ คือผมจะพยายามเลือกนะครับโปเกมอนที่มันได้มายากนะครับ ตัวอื่นเนี่ยมันหาได้ง่ายอยู่แล้วสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่มาเล่นใหม่เนี่ย มันมีทั้งกิจกรรมแจกหาจับได้นะครับ ผมคิดว่า3ตัวนี้มันหายากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอา3ตัวนี้ให้กับผู้เล่นหน้าใหม่แล้วกันนะฮะให้เขามาเลือกกันไปแล้วกัน อย่างที่ผมบอกครับโปเกมอนนะครับตัวอื่นๆนะถามว่าดีไหมดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันหาได้จริงๆมันหาฟรีก็ได้หาจับก็ได้กิจกรรมมีแจกก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เอาตัวนี้ไปให้เขานะครับก็ถ้าจะช่วยจริงๆผมก็จะช่วยเป็นตัวที่มันหายากละกันนะฮะซึ่งมิวทูเกาะเนี่ยเก่งมากๆนะครับ มาเกน่าร่างจิตวิญญาณก็เก่งมากๆแล้วก็คริสตัลนี่ก็เก่งมากๆนะครับ โปเกมอนตัวอื่นๆก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเอาไปจัดทีมเอาไปทำ ทีมต่างๆเล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมธาตุไหนก็ตามนะครับผมก็เป็นโปเกมอนเทพๆทั้งนั้นเลยสังเกตเห็นไหมฮะ เพียบนะฮะผมก็ ถือว่านะครับระบบตรงนี้นะฮะทำมาเพื่อ support ผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะนะครับอย่างผู้เล่นเก่าก็ไม่ต้องน้อยใจนะว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ได้บ้างเพราะว่าผู้เล่นเก่ามันก็เล่นเก่งกันอยู่แล้วนะฮะ ก็โปเกมอนเทพก็มีกันอยู่แล้วด้วยแต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยกว่าเขาจะตามเราทันเนี่ย ก็ต้องใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็เลยทำมาเพื่อช่วยเหลือผู้เล่นใหม่นะครับโดยการให้ผู้เล่นเก่าเนี่ยเลือกโปเกมอนเทพไว้3ตัวนะครับ เดี๋ยวพอถึงนะครับเงื่อนไขกำหนดเขาก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับท้ายคลิปนะ นี่ครับโปเกมอนเพียบนะฮะไล่ไปนะครับนะโปเกมอนพวกนี้ก็หาจับได้จริงๆนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะ ต่อมานะครับก็เลือกชุดแฟชั่นให้ด้วยนะผมก็จะเลือกเป็นชุดชิโรน่าแล้วกันนะฮะ มีไหมเหมือนจะมีอยู่เหมือนจะเห็นอยู่นะครับเมื่อกี้ อ่ะโอเคตัวนี้แหละผมเห็นละ อ่ะพอเลือกไปเลยนะครับชื่ออะไรสักอย่าง CY สักอย่างนะอ่ะกดไปนะครับตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้นครับก็ทำการกดล็อกนะสำหรับผู้เล่นเก่านะครับกดล็อกเพื่ออะไรนะฮะ เพื่อยืนยันรหัสนะครับเราจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะ พอเรากดใช่เนี่ย อ๋อกดผิดกดใช่ครับมันจะได้รหัสมาข้างล่างเห็นไหมครับรหัสคำเชิญเนาะ เราแค่เอารหัสคำเชิญเนี่ยไปให้กับผู้เล่นใหม่นะครับเอาไปใช้งานนะ ยิ่งนะครับเรารหัสเชิญนะครับรหัสเชิญของเราเนี่ยยิ่งมีคนเอาไปใช้งานมากเท่าไหร่นะครับผู้เล่นเก่าจะได้ของรางวัลด้วยครับที่ผมบอกนะไม่ต้องน้อยใจนะครับ นี่ครับ เชิญรับของรางวัลนะครับถ้าเกิดเขามีคนเอารหัสเราไปใช้งานเยอะๆนะครับผู้เล่นเก่านะ ผู้เล่นใหม่เอารหัสเราไปใช้งานได้เยอะนะครับผู้เล่นเก่าจะได้ของรางวัลตามนี้นะถ้าเกิดว่าเชิญครบ2คนจะได้ฟักทอง4นะครับชิปทั่วๆไปนะฮะชิปสีทองเนาะแล้วก็ถังเงินนะครับ ถ้าเกิด5คนเนี่ยจะได้นะครับฟักทองเหมือนกัน48ชิ้นนะแล้วก็ชิปด้วยนะครับ แล้วก็ถังเงินนะครับถ้าเปิด8คนจะได้ฟักทอง80ได้ชิป15คนเนี่ยจะได้ฟักทอง120แล้วก็ได้ชิป180นะ25คนจะได้ฟักทอง200ประมาณนี้นะนอกจากนี้นะครับก็จะมีคะแนน สะสมคำเชิญนะถ้าเกิดว่านะครับตัวละครผู้เล่นใหม่เลเวล35เราจะได้5คะแนนเลเวล45จะได้10คะแนน55 15คะแนน65 20คะแนนนะครับหรือผู้เล่นใหม่เติมเงินนะครับ เราก็จะได้คะแนนได้แต้มด้วยนะครับหรือ login นะครับ3วันได้5คะแนน7วันได้15คะแนน20วันได้100คะแนนครับรางวัลพวกนี้นะครับอ้าวกดผิดรางวัลพวกนี้นะครับเราเอามาใช้ในการหมุนวงล้อได้นะครับสำหรับผู้เล่นเก่านะก็ได้ของรางวัลตามนี้ซึ่งของรางวัลใหญ่สุดนะครับที่ผมเห็นก็คือสติ๊กเกอร์นะฮะเลคอซ่านะครับผมก็ ถือว่าเราก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของของขวัญต้อนรับผู้เล่นกลับมานะผู้เล่นเก่าเนาะ ก็เงื่อนไขก็คือตามนี้เลยนะครับผม สำหรับผู้เล่นที่เก่าที่ไม่ได้ login นาน7วันนะครับที่มีเลเวล35เป็นต้นไปนะก็มารับของรางวัลได้นะครับ เลเวล35ไม่ได้เล่นนานๆแล้วกลับมาเล่นใหม่จะได้ของรางวัลตามนี้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับผู้เล่นหน้าเก่าก็จะได้ของประมาณนี้นะครับผม ลำดับถัดไปเดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่งกันบ้าง ผู้เล่นใหม่นะครับให้เลือกว่าฉันไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับพอเข้ามาเนี่ย เราก็เอารหัสคำเชิญเนี่ยของผู้เล่นเก่ามาใส่นะครับ ก็เลเวลต้อง35ขึ้นไปนะ พอเราล็อกแล้วเนี่ย มันก็จะโชว์ในส่วนของ ไอเทมนะครับที่ผู้เล่นนะครับหน้าเก่า เลือกไว้ให้เราเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดแฟชั่นหรือโปเกมอนเทพ3ตัวนั่นเองนะ อย่างตัวที่แล้วเนี่ยที่ผมกดให้ก็คือถ้าเกิดเลเวล35เนี่ยผู้เล่นใหม่เลเวล35เนี่ย จะได้รับชุดแฟชั่นที่เขาเลือกให้นะครับส่วนเลเวล45เนี่ย เราจะเลือกโปเกมอนได้1ตัวจาก1ใน3ที่ผู้เล่นหน้าเก่าเขาเลือกให้เรานะ เราก็ไปดูแล้วกันว่า รหัสนะครับที่คุณนะฮะนี่เลเวลผมไม่ถึงนะ รหัสที่คุณได้รับมาเนี่ยเขาเลือกโปเกมอนอะไรไว้เราก็ดูนะครับคนที่เลือกโปเกมอนที่เราชอบนะครับนะ ถ้าเราได้โปเกมอนที่เราชอบแล้วนะครับเราก็ไปเอาขอรหัสเข้ามานะครับที่เขาโพสต์ไว้นะเอามากรอกนะครับ พอถึงเลเวล45เราก็เลือกได้เลย นอกจากนี้นะครับผู้เล่นหน้าใหม่พอเลเวล55ปุ๊บก็จะได้ของเพิ่มอีกนะครับก็เป็นชิปทั่วไป นะครับตัวแรกตุ๊กตานะครับเจสปินนะครับพวกการ์ดคุณสมบัตินะฮะเลเวล65ก็ได้ฟักทองนะครับเลเวล75ก็ได้พวกนาฬิกาอะไรพวกนี้นะ ก็มารับได้นะครับของผู้เล่นหน้าใหม่ แล้วก็พวกโบนัสอัปเกรดเลเวลอีกนะฮะก็สามารถมาทำกันได้นะครับ หน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างของผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะได้รับนะครับ มันจะต่างกันกับของผู้เล่นหน้าเก่าเนาะ ผู้เล่นหน้าเก่าเนี่ยก็จะเลือกโปเกมอนเทพกับชุดแฟชั่นให้ผู้เล่นหน้าใหม่เอาไปใช้งานนะ แล้วพอเอาไปใช้งานเยอะๆนะครับ รหัสเราถูกใช้งานเยอะๆเราจะได้นะครับของรางวัลตอบแทนกลับมานะครับ ส่วนผู้เล่นหน้าใหม่ก็นำรหัสของผู้เล่นหน้าเก่านะครับ เอามาใช้งานเพื่อเลือกรับโปเกมอนเทพและชุดแฟชั่นแล้วก็ไอเทมต่างๆนะครับ ตามเลเวลนะครับที่เราทำได้นะครับ ชุดแฟชั่นนะครับได้ตอนเลเวล35 โปเกมอนเทพได้ตอนเลเวล45 นั่นเองนะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้ครับก่อน 31 สิงหาคมนะครับ หวังว่านะครับทุกๆคนจะได้โปเกมอนเทพใช้กันทุกตัวนะ โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ